แก๊งป้ายยากลับมาอีกแล้วเหรอครับที่สระแก้วครับพ่อหนุ่มคนหนึ่งเขาพาครอบครัวไปดูหมอลำครับแต่ระหว่างที่อยู่ในงานจู่ๆเจ้าตัวเกิดอาการแปลกๆแบบนี้ครับ
อืม
พอได้ standby ไว้รอไหม ครับพี่ขวัญอยู่ไหนเนาะพี่ขวัญใช่ไหม เจ้าหน้าที่เจ้าหน้าที่ พอพอพอดีพอดีมามาช่วยเขาหน่อยพอดีโดนมีคนโดนป้ายยาอยู่ที่ อ่าบริเวณงานเขาเขาจัดงาน โดนป้ายยาเขาบอกโดนโดนป้ายยา
ด้วยความเคารพนะฮะคุณผู้ชมครับหลายคนเห็นภาพนี้คลิปในโซเชียลถามเลยว่าเอ๊ะคลั่งยาหรือเปล่าหลอนยาหรือเปล่า
อื ม ๆ ๆ ๆ
ต้องตามเรื่องนี้ให้จบนะครับเพราะเจ้าตัวเนี่ยยืนยันแล้วก็มีผลตรวจจากโรงพยาบาลแล้วว่าไม่เคยยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดครับเหตุการณ์เกิดขึ้น ยี่สิบหก มีนาคมที่ผ่านมาครับในงานวัดชัยมงคลที่ตำบลพระเพลิงเขาฉกรรจ์สระแก้วครับเจ้าหน้าที่ได้รับแจ้งเหตุครับว่าจู่ๆพี่ชายคนนี้ครับมีอาการแปลกๆคล้ายคนเสียสติพูดจาถามอะไรก็ตอบไม่ได้แล้วที่พี่โจบอกช่วงที่แล้ว
ครับ
ตาเนี่ยเหลือกเปิดเลยนะฮะ
เออ
ดูน่าตกใจมากแล้วบางช่วงบางตอนเนี่ยดิ้นทุรนทุรายเหงื่อออกเต็มไปหมดเลยจากการเข้าตรวจสอบและปฐมพยาบาลเบื้องต้นนะครับนำตัวส่งโรงพยาบาลทราบต่อมาว่าพี่คนนี้ชื่อว่านายพงษ์พัฒน์หรือว่าพี่ตั้มฮะเป็นพ่อค้าขายหมึกย่างในพื้นที่นี่แหละ ทางญาติญาติเนี่ยบอกว่าวันเกิดเหตุเนี่ยนะครับตัวนายตั้มเนี่ยจู่ๆก็มีอาการแบบนี้เกิดขึ้นหลังจากที่ไปที่ดูหมอลำกับครอบครัวนะครับหลังจากที่ตัวพี่ตั้มเองเนี่ยออกจากโรงพยาบาลครับก็สอบถามกันต่อพี่ตั้มเล่าแบบนี้ฮะ พี่ตั้มบอกว่าวันเกิดเหตุเนี่ยก็พาครอบครัวไปดูหมอลำกันกำลังสนุกเลยนะสังเกตว่ามีวัยรุ่นกลุ่มหนึ่งนั่งใกล้ๆกันนั่งก๊งเหล้ากันใหญ่เลยแต่เหมือนสายตาเนี่ยมองมาทางกลุ่มของตนเองครับก็อาจจะคิดว่าเอ๊ะตัวน้องชายคนในครอบครัวน้องสะใภ้สวมทองมาหรือเปล่าอาจจะเป็นจุดสังเกตหรือเปล่าปรากฏว่าจังหวะหนึ่งครับที่ว่าตัวเองเนี่ยเดินออกไปครับสวนกับตัว
อา
วัยรุ่นอีกกลุ่มหนึ่งครับ จู่ๆก็มีสาวประเภทสองกลุ่มหนึ่งเดินออกมาจากมุมมืดแล้วเหมือนกับว่าจะมาชวนคุยอ่ะ
อืม
ยื่นแก้วใส่เครื่องดื่มให้ซึ่งเจ้าตัวบอกมันก็ดูแปลกๆนะ
อา
ถ้าจะไปรับจากคนที่ไม่รู้จักกันแบบนี้มาดื่มตนเองก็ปฏิเสธกันไปเพราะเมื่อกี้สังเกตแล้วว่าอีกกลุ่มเนี่ยมันมองมาพอปฏิเสธปั๊บจะเดินผ่านครับจังหวะนั้นเจ้าตัวบอกว่าเท่าที่ผมจำได้นะผมเนี่ยเดินปาดออกมาปั๊บเหมือนกับมีมือของใครบางคนมันคว้ามาจับแขนผมไว้ผมตกใจสิ
ครับ
สะบัดออกแล้วก็เดินกลับเข้างานจากนั้นสุดท้าย ไม่มีสติอีกแล้วครับ
น้องกินเบียร์ไหมครับผมบอกว่าไม่ครับ
ไม่กิน
ไม่ผมก็เลยรีบเดินเดินพอดีเขาคว้าแขนไปคว้าแขนไป
คว้าแขนไว้
ผมก็สลัดออกถึงหน้าซอยแล้วมันจะถึงเห็นไฟมันเริ่มวิน
อ่า
วินเวียนนะครับ
วิงเวียนหัว
เริ่มมึนหัวเริ่มเริ่มรู้สึกไม่ดี
เวียนหัวขึ้น
หลังจากนั้นก็พากันชวนแฟนกลับบ้านแล้วก็เอาได้เอากุญแจรถให้น้องบอกว่าน้องให้น้องขับ
กลับบ้าน อ่า ขับรถขับรถให้หน่อยไม่ไหวแล้ว
ขับรถไม่ไหวแล้วครับ
ไม่ไหวแล้ว
หลังจากนั้นก็ไม่ได้สติเลยครับ
แล้วแล้วรู้ตัวไหมว่าตัวเองเมาหรือเปล่า
ไม่ครับ
แล้วได้ใช้สารเสพติดอะไรบ้างไหม
สารเสพติดไม่เคยเลยครับผม
ไม่เคย
ยืนยันอีกครั้งว่าตัวพี่ตั้มเองเนี่ยไม่เคยยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดครับและยืนยันอีกทางหนึ่งครับเพราะว่าหลังจากที่เกิดเหตุแล้วเนี่ยโรงพยาบาลมีการตรวจเลือดของตัวพี่ตั้มเองปรากฏว่าไม่มีสารเสพติดปรากฏนะฮะ
ครับ
แล้วก็เลยงงว่าเอ๊ะถ้าหากว่าโดนป้ายยาเนี่ยโดนยาตัวไหนครับเบื้องต้นคาดว่าอาจจะเป็นแก๊งป้ายยาซึ่งเอาจริงๆนะกลับมาอีกแล้วเหรอ
เออ เราเคยได้ยินคำว่าป้ายยา แต่ว่าอีกมุมหนึ่งก็มีหลายคนที่ออกมาบอกว่าป้ายยามันไม่มีอยู่จริง
อ่า
นะครับ แต่ถ้าเกิดมันไม่มีอยู่จริงก็ต้องถามว่าพี่เสื้อแดงคนนี้เขาโดนอะไร
ครับ
ทำไมอยู่ๆถึงตาเหลือกตาลอยได้
อืม
ถ้าไม่ได้เป็นเพราะว่าสารเสพติด หรือมันมีถ้าไม่สารเสพติดสารอย่างอื่น
เออ
ในเครื่องดื่มมีไหม
ครับ
เป็นไปได้ไหมที่อาจจะโดนอย่างอื่นอย่างเช่นไอ้ยาถ้าเป็นใช้กับผู้หญิงยาเสียสาว
อืม
คือมันไม่ใช่ว่าจะทำคือมันสุดท้ายมันจะทำให้เราไม่มีสติ ควบคุมตัวเองไม่ได้แล้วก็ไม่สามารถที่จะดูแลทรัพย์สินของตัวเราได้
อืม ครับ หรือย้อนกลับไปตัวเองเนี่ยอาจจะมีโรคใดๆเป็นโรคประจำตัวหรือเปล่า
เออ
กินยาอะไรมาก่อนหรือเปล่าแล้วจากว่ามาดื่มแอลกอฮอล์อันนี้ต้องไปตามกันแต่เบื้องต้นก็เลยเอามาเตือนภัยกันก่อนโดยเฉพาะวิธีการในการป้องกันตัวเองนะครับ
เนาะ ครับ
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดทุกข่าวสำคัญกับสำนักข่าว One News เชื่อมั่นในข่าวมั่นใจ One News ค่ะ